ผมตั้งใจจะ นำเสนอเกี่ยวกับจักรวาลจักรวาลหนึ่งที่ทุกคนหน้าตาเหมือนกันหมดเลย ทุกคน เหมือนกันหมด ไม่ว่าจะเป็น สีหน้าแววตาหรือจะเป็นการแต่งตัวอะไรบางอย่าง มีข้อแตกต่างเพียง ควีนในจักรวาลนั้นน่ะ สีผมต่าง จากคนอื่นเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ มันจึงเกิดการตั้งคำถามเชิงปรัชญาว่า แล้วพอทุกอย่างมันเท่ากันไปหมดแล้วเนี่ย ความแตกต่างคืออะไร แล้วอะไรคือ คำว่าดี หรืออะไรคือคำว่าเลว หรืออะไรคือคำว่าหน้าตาดี อะไรคือความแตกต่างประมาณนี้ครับ ผมมองว่า เสน่ห์ของจักรวาลที่เราอยู่ก็คือ ความแตกต่างที่มนุษย์เรามีครับ ผม Pongpon Preechanon นะครับ ในนิทรรศการนี้ก็ชื่อว่านิทรรศการ Parallel นะครับ เป็นนิทรรศการเกี่ยวกับจักรวาลคู่ขนานครับผม คือในนิทรรศการนี้ผมก็จะพูดถึงความหลากหลายของจักรวาลนะครับ ความเป็นไปได้ในจักรวาลอื่นๆ ซึ่ง ผมได้แรงบันดาลใจมาจากหนังเรื่อง Back to the Future นะครับ มันเป็นหนังเก่าประมาณ 30 กว่าปีที่แล้วนะครับ ในหนังเนี่ยเขาจะ มีการเดินทางข้ามเวลา เดินทางไปในอดีต แล้วก็เดินทางไป ในอนาคตครับผม จุดที่ผมสนใจก็คือ ในหนังเนี่ย เขาเดินทางไปในอนาคตเมื่อ 30 กว่าปีข้างหน้า ซึ่งมันคือยุคปัจจุบันของเรา เราก็จะเห็นว่ามันมีหลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้น แล้วก็มันมีหลาย ๆ อย่างที่มันไม่ได้เกิดขึ้นจริง ในจุดนี้เองผมก็เลยเอา ความแปลกตรงนี้มาสร้างสรรค์เป็นงาน painting ในนิทรรศการนี้ครับผม ในภาพ ของห้องเขียวนะครับ ก็จะเป็นห้องแรกที่ผมเริ่มทำในนิทรรศการนี้ครับ จะสังเกตได้จากเสื้อผ้าที่มันดูมีความเชยบางอย่าง แต่ก็จะหยิบใส่ประกอบกับ รูปทรงแปลกๆ ที่ทำให้รู้สึกว่ามันแปลกตาประมาณนั้นครับ แล้วพอมาห้องต่อมาก็จะเป็นห้องสีแดงครับผมห้องสีแดงก็จะ มันจะต่อยอดมาจากห้องสีเขียวครับ คือ ผมเริ่มทิ้ง สิ่งที่จะทำให้มันรู้สึกว่าเก่าแล้วก็ใหม่เข้าด้วยกันผมทิ้งอะไรเหล่านั้นออกไป อย่างในห้องสีเขียวมันก็จะผมนำเสนอมันออกมาเหมือนกับการถ่ายผ่านกล้องฟิล์มครับ แต่อย่างในห้องสีแดงก็คือ จะเขียนจะโฟกัสไปที่การ paint มากขึ้น แล้วก็ ทำให้มันดูร่วมสมัยมากขึ้นประมาณนั้นครับ ต่อมาในห้องสีดำมันจะเป็นงานช่วงที่ผมค้นหาตัวเองอยู่ แต่มันก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของในนิทรรศการนี้ครับ เพราะว่าในห้องสีดำเนี่ย มันทำให้ผมได้ทดลองอะไรหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเทคนิคหรือตัวคอนเซปต์งานบางอย่าง ก่อนหน้านี้ผมสำรวจตัวเองว่า ทำไม เราเขียนแต่สี earth tone ไม่ว่าจะเป็นสีน้ำตาล หรือว่าจะเป็น สีเทาๆ จนกระทั่งผมรู้สึกว่าเราอยู่ใน comfort zone ตัวเองมากเกินไปหรือเปล่า ก็เลยลองดูว่ามีสีไหนบ้างนะที่เรา ไม่ได้ เคยแบบยุ่งกับมันเลย ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวหรือว่าการเอามาใช้กับงานศิลปะของเรา ก็สีนั้นก็เป็นสีชมพูครับ ผมเลยหยิบเอาสีนี้ มาใช้กับงานดู ปรากฏว่ามันก็รู้สึกว่ามันก็ work ดี มันก็เหมือนว่า นี่เราอคติกับสีนี้มากเกินไปหรือเปล่า มันทำให้ โอเค เรารู้สึกว่ามันก็ลงตัวอยู่ เลยเอาสีเนี้ยมาใช้กับงานดูแบบอย่างจริงจังดูบ้าง มันก็เลย เป็นจุดเริ่มต้นที่ผมเอาสีชมพูเนี่ยมาใช้กับงานในนิทรรศการนี้ครับ ก็จะเริ่มมาตั้งแต่ห้องเขียวมาเรื่อยๆ มาจนถึงห้องชมพูเป็นห้องสุดท้ายเลย